อ่ะก็มาถึงอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านแคคตัสนะคะ ที่จะขายกระถางต้นไม้นะคะ เล็กๆน่ารักนะคะ ซึ่งในในในแสงอารีการ์เด้นเนี่ยก็จะมีกระถางที่เป็นแบบว่าแบบมินิมอลเรียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีร้านนี้ค่ะที่เขาจะมีกระถางที่จะเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ไปถามราคากันนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้นะคะก็จะมีกระถางแบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่อร้านอะไรคะ
อ๋อร้าน เสน่ห์แคนตัสฟาร์มโหเนี่ยครับ
อันนี้นะคะ เสน่ห์ แคคตัสฟาร์มอาโหนะคะ มี Facebook ด้วยนะคะ ก็คือเข้าไปกดติดตามดูกันได้เลยนะคะ
ครับ
พอดีว่าเข้ามาเนี่ย ร้านพี่เขาจะขายพวกแคคตัสอะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวรีวิวให้ดูรอบๆ แต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดก็คือร้านของพี่เขาจะมีกระถางที่ไม่เหมือนร้านอื่นนะคะ ก็จะมีกระถางแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
อย่างนี้ขายหนึ่งร้อยครับ เป็นกระถางลุงหนวดนะครับ
อันนี้ กระถางลุงหนวดนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้นะคะ เอาไปใส่แคคตัสได้เลย
แล้วถ้าเป็นลุงหนวดแบบเรียบๆไม่มีสีสันอย่างนี้ขายแค่แปดสิบมีให้เลือกหลากแบบ
อันนี้ทำเองทำเองหรือเปล่าคะ
เออเพื่อนลูกสาวทำฮะ
อ๋อ อันนี้เป็นเพื่อนลูกสาวทำนะคะ อันนี้ถ้าเป็นลุงหนวดแบบไม่มีหนวดนะคะ ลุงหนวดไม่มีหนวดนะคะ
ลุงหนวดไม่มีสีสัน
<laughs> อ๋อ ลุงหนวดไม่มีสีสัน คือไม่ได้ลงสีนะคะ
ไม่ได้ลงสี
ไม่ได้ลงสีก็แปดสิบบาทนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ
ครับ
อันนี้หนวดลงสีนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบดีไซน์ต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ปั้นเองแน่เลย
ครับ
ใช่ไหม อันนี้หมูนะคะ อ่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ น่าสนใจ
เนี่ยตุ๊กตาอย่างนี้ก็ปลูกต้นไม้ได้ทุกต้นเลย
อ่า อย่างนี้นะคะ
ครับ
อ๋อเสียวล่วง เสียวล่วง ตุ๊กตาอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ตุ๊กตาธรรมดาเฉยๆไม่มีต้นไม้ขายร้อยแปดสิบนะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มี ไม่มีหัวต้นไม้เนี่ย อันนี้คือเขาใส่หัวต้นไม้ไว้แล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ
ครับ
ก็คือถ้าใส่ ถ้าใส่หัวแล้วนี่เป็นราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้บวกค่าเฉพาะต้นไม้ เช่นต้นที่น้องกำลังหยิบนี่เขาเรียกว่าลูกชุบขายต้นละหกสิบบาท
ลูกชุบ อันนี้ต้นละหกสิบบาทแต่ถ้ารวมกระถางแล้วก็เป็นราคา
ครับ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบาทนะคะ
ครับ
น่ารักดี
ครับ
นี่มีนี่ด้วยนะ
มะพร้าวทะเลทราย
มะพร้าวทะเลทรายนะ ต้นโปรดของเรา รวมหัว รวมหัวแล้วเท่าไหร่คะอันนี้
อ๋อ ร้อยแปดสิบบวกแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบบวกแปดสิบบาทก็คือต้นนี้แปดสิบบาทนะคะ
สองร้อยหกสิบ
อันนี้แปดสิบบาทนะคะ สองร้อยหกสิบบาทนะคะ
ครับ
อ่า อันนี้ถือไว้แล้วนานแล้วตะกี้ลืมถามราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้กระถางสุนัขจิ้งจอกขายร้อยห้าสิบครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ นี่จิ้งจอก นี่เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก จะเป็นแบบเอาไปแต่งบ้านสวยๆได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีของแบบตกแต่งน่ารักน่ารักนะคะ แบบว่าเป็นบ้านเป็นชิ้นโมเสสอย่างนี้นู่นนั่นนี่นะคะ อ่า มีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นเป็นอันนี้อันนี้มีราคาแปะ อ่ะตรงนี้ให้เห็น อันนี้ก็มีราคาแปะอยู่นะคะอันนี้
กระถางพร้อมจานรองนะครับ
พร้อมจานรองนะคะ เป็นรูปกระบองเพชรเลยสำหรับแฟนคลับ
ครับ
กระบองเพชรเนาะก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ มีอีกอันนึง โอ้มีหลายอันอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนึง เสียวเสียวเสียวทำร่วง อันนี้สองร้อยยี่สิบบาทก็เป็นรูปกระบองเพชรเหมือนกันนะคะ ก็ถ้ามีกระบองเพชรเข้าไปนี่ก็จะน่ารักเลย อ่ะแล้วก็ แนะนำเป็นตัวนี้ อันนี้เห็น อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้สวยมากเลย เรียงกัน เสียวร่วง
มีสี่แบบครับ
อันนี้มีสี่แบบนะคะ อันละ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
เป็นกระถางนำเข้านะครับมีจุกยางกันน้ำด้วยนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทมีจุกยางกันน้ำด้วยนะคะ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็มาซื้อกันได้เลยนะคะ นำเข้ามามีทั้งหมดกี่ชุดคะเนี่ย
สี่แบบครับ
มีสี่แบบ
ครับ
เผื่อถ้ามีคนเหมาชุดนี้ไปหมดก็
หนึ่งพันบาท
ก็ยังมีชุดสำรองไหมคะ
มีฮะ
ถ้าใหม่ๆ
กระบวนการอยู่อยู่ในกล่องฮะ
อืม อยู่ในกล่องให้เลย
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้ก็จะเป็นแบบ
อะไรนะ ตอพูผมได้ขายห้าสิบบาท
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกระถางแบบนี้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวมัน
แบบนี้มีขาแบบนี้นะคะ
ใหญ่เท่ากระโปรงเลย
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็
ดูข้างล่างก่อนก็ได้
อันนี้มีนกด้วย อันนี้สามร้อยนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกน้องหมาตกแต่งอย่างนี้นะคะ
สองบาทนี้
เป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ร้านอยู่ซอย ซอยไหนคะ
ซอยหนึ่ง
ตลาดแสงอารีการ์เด้นนะคะ ซอยหนึ่งนะคะ
เลยพัดมอโลตัสมาหนึ่งสะพานลอยนะครับ
เลยพัดมอโลตัสมาหนึ่งสะพานลอย อ่า โอเค
ครับ
เดี๋ยวมาดู ร้านของพี่เขากันนะคะ ว่าแบบกระบองเพชรเยอะแค่ไหน อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกๆของกระบองเพชร
ครับขายราคาส่งด้วยนะครับ
โหต้นละสิบสองบาท ราคาส่งด้วย อันนี้ต้นละสิบสองบาทเอง
สิบสองบาทนะครับ
คือถ้าต้นเล็กๆอย่างนี้ก็คือราคา
ขายราคาส่งต้นละสิบสองครับ
ต้นละสิบสองบาท อืม ถูกมาก ต้นละสิบสองบาท
โต๊ะกลางส่งต้นละยี่สิบบาท
อันนี้นะคะ เซ็ตกลางทั้งหมดนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ใช่มะพร้าวทะเลทรายไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าจำใบมันได้ แต่ตัวมัน อ๋อ ถ้าต้นใหญ่อยู่ข้างใน แล้วนี้ก็จะเป็นเซตแบบต้นที่โตหมดแล้วนะคะ แล้วก็ถึงโตมาก แล้วก็
เขาไปไหว้แสงอารีที่ไหว้ของคนดี
อ๋อ นี่ไงต้นโตแล้ว ถ้าโตมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมอย่างต้นใหญ่สุดนี่เท่าไหร่คะราคา
มันมีหลายแบบหลายราคานะครับ
อืม
ต้นใหญ่สุดก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับ
โหสองพันบาท
ครับ
ใช้เวลาเลี้ยงนานไหมคะ
มันก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีอะครับ
อ๋อสี่ถึงห้าปีมันถึงจะขึ้นมาขนาดนี้
ใช่ครับ
อันนี้มันมีดอกมีมีมีดอกมาแล้วด้วยเนาะ
ถ้าเกิดมันออกดอกอย่างเงี้ย มันเตรียมที่จะสลัดเมล็ดมะพร้าวต้นเล็กๆ เพื่อก่อเกิดต้นมะพร้าวใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ
แล้วเราจะเก็บลูกมันยังไงคะ
บางคนเขาจะถุงซิปครอบดอกไว้เลยนะครับ
ครอบไว้ อ๋อ
มันสลัดแล้วเราก็เอา เอาไปโรยตามที่เราต้องการ
อืมแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นต้นเล็กๆแบบ
ครับ
อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนู้น
เสน่ห์แคนตัสฟาร์มโห
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ